โอเคก็คนนี้จะว่าสวัสดีทุกคนด้วยนะมันี้มาอยู่กับช่องของชิงเกพูมิทีเฮดนางงับอ่าและในาวันนี้เนี่ยแอดนะคะก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมในแอปที่มีชื่อว่าแอปบุศดีเป็นแอปรวบรวมนิยายมากมายนะคะเป็นนิยายเอออารมณ์คล้ายๆนิยายแชทเนาะอืมเป็นแนวเนื้อเรื่องเนาะประมาณนั้นนะ่ะจะว่าไงดีก็ประมาณนั้นแหละอ่าประมาณเป็นนิยายแชทไปมีเป็นแบบ แคด้วยแล้วก็มีเป็นเนื้อเรื่องด้วยอ่าไม่รู้ว่ามีเคยมีคนเล่นเกมนี้หรือเปล่านะแต่พอดีแอดไปเห็นเกมที่อยู่ในอแอปนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าน่าสนใจหลายเกมเลยนะแอ๊ในวันนี้เรื่องที่แอดเลือกมาก็คือน,นี่เลย Your My Life เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะซึ่งเรามาดูเนื้อเรื่องกันดีกว่าเนื้อเรื่องย่อเนื้อเรื่องจากนักศึกษามาหาวิทยาลัยกรุงเทพกลุ่มหนักใจขาดเมื่อลูกไม่กินข้าว อ่าน่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะด้วยความร่วมมือของเกมอินดี้และมหาวิทยายลัยกรุงเทพอ่าเรามาดูผู้แต่งภาพประกอบนะว่าแบบใครเป็นคนแต่งอ่าใครเป็นคนทำภาพประกอบเนาะอ่าหมดวมิยายจะอยู่ในผลงานมือสมัครเล่นส่วนสถานะก็คือจบแล้วนะฮะมีอัลบัมม้มรอมทั้งหมด8อัลบัม้มน่าสนใจนะก็เราจะลองเข้าไปดูในเกมกันดีก,กว่าว่า เน้อเรื่องจะเป็นยังไงจะน่าสนุกไหมอืมแต่ก็มีความน่าสนใจอยู่นะแค่เห็นหน้าปกแล้วก็รู้สึกว่าอืมมันน่าสนใจนะไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแนวไหนแลนะแต่ว่าผู้หล่อมากเลยทางซ้ายผมดำนะ <c oughs> โอเคโอเคพอแค่นี้เอาล่ะเราไปดูเนื้อเรื่องกันดีกว่า Let's go ไปเลยเอาเลยอ่าก็ให้ตั้งชื่อตัวละครแน่นอนว่าทุกเกมเราจะตั้งชื่อเหมือนกันหมดเราจะตั้งชื่อว่า เอ่อ uh, uh, ตั้งชื่อตัวละครละ่ะคือเอ่อ uh, um, จะว่าไปเรื่องนี้มีนางเอกไหมอ่อเอเอาไงดีเราเรื่องนี้มีนางเอกไหมวะหรือว่าเราคือคนตรงกลางจะผู้ชายก็อ จะผู้ชายก็เออไม่ใช่จะผู้หญิงก็ไม่เชิ่อเป็นเชยเอ้ยทุกคนเราถือตัวละครเอกตรงกลางหรือเปล่านะผู้หญิงเหรอหรือผู้ชายดูดูไม่ออกเลยอ่ะงั้นเราจะตั้งชื่อทรอมไรเหรอวะแอดละกันแอดเฉยๆละกันนะเพราะเราไม่รู้ว่าแบบเออเราเป็นตัวละครที่น่กเหนื่อยจากสามตัวที่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าหรือเราเป็น น้องที่อยู่ตรงกลางเนาะไม่รู้ว่าเป็นโรลีหรือเป็นโชตะาหรือเป็นอะไรอะเอาเป็นว่าเราก็ตั้งชืช่อแอสเฉยๆไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวพอเกมหน้าเนี่ยถ้าตัวละครเอกเราเป็นผู้หญิงก็เดี๋ยวจะให้มีคําอะไรที่มันดูเป็นผู้หญิงกว่านี้เนาะโอเคไปกันเลยโหลดนานจังเลยโอเคโหลดเข้ามาแล้วทำบรรยายมนุษย์ทุกคนนั้นล้วนมีความฝัน และความหมายของการมีชีวิตและในชีวิตของแต่ละคนเชื่อว่าจะต้องถูกกำหนดโดยโชคชะตาแต่ทว่าเราทุกคนก็ยังมีอิสระที่จะรักษาความฝันของตัวเองเอาไว้อิสระที่จะทำให้ความหมายของการมีชีวิตของพวกเขายังคงอยู่และส่งต่อความฝันนั้นให้กับผู้อื่นต่อไปแล้วคุณละ่ะคุณเชื่อในเรื่องของโชคชะตานั่นหรือเปล่าอืส่วนตัวก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ บนโต๊ะอาหารอ้าวนี่เราเหรอมาเอ้าไม่เ,ไปเป็นไรแอสก็ได้ก็มีแบบผู้หญิงหลายคนเลยที่ชืช่อแอสเฉยๆโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรอืมเออเป็นผู้หญิงเนาะแล้วก็จะพยายามทำเสียให้ดูเป็นผู้หญิงหน,น่อยละกันสักคู่นะ,ะวันนี้คุณพ่อไม่ลงมาทานข้าวได้กันเหรอคะ เห็นว่ามีงานด่วนเข้ามากระทันหันนะจ้าเลยต้องอยู่ในห้องทํางานนอกเวลาต่อ,อยสักนิดอ่านี่เสียงคุณแม่นะโอเคหวังว่าเล่นรอบหน้าจะไม่ลืมเสียงนะถ้าลืมเสียงก็ต้องขอเอาไปไว้เลยนะครับมาต่อกันเลยเดี๋ยวแม่จะบอกให้แม่บ้านยกลานไปให้เองไม่เป็นไรคะ่ะเดี๋ยวหนูเอาไปให้คุณพ่อเองอืมทำไม ตั้งบนหนึ่งได้เงียบขนาดนี้กันนะคุณเห็นคุณพ่อนอนล้มกองอยู่กับพื้นกำลังจะหมดสติเออเสียงคุณพ่อต้องประมาณไหนและเออเอสรถพยาบาลฮะคุณพ่อทุกคนคุณพ่อแย่แล้วทำใจดีๆโอยนะคะคุณพ่อ แเสียงหายเออณโรงพยาบาลวู้หมองานดีมากหมอรองว่าหัวน้ำเงินหัวแม่หัวออกมั่งม่วงน้ำเงินน้ำเงินเนาะเอ่อน่าจะใช่เออสามีของคุณมีอาการเครียดสะสมจนทําให้เส้นเลือดในสมองแตกฉับพลันขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับทางทีมแพทย์ทุกท่านก็พยายามกันอย่างเต็มที่แล้วจริงๆพวกเราขอตัวออกไปข้างนอกห้องก่อน เชิญคุณนายและลูกสาวอยู่กับผู้เสียชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายนะครับโเสียงร้องไห้คุณแม่ทำยังไงวะ <c oughs> คุณคะบอกฉันทีว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมคะได้โปรดกลับมาหาฉันทีนะคะ แบบนี้ไปได้ล่ะทา้งทั้งที่เมื่อวานพวกเราสามคนยังได้คุยกันอยู่เลยแท้ๆบริษัทของคุณพ่อล้มละลายก็เริ่มมีปัญหาของหนี้สินตามมากลายเป็นว่าคุณแม่จะต้องรับภาระทั้งหมดนี้แทนหวังว่าคุณแม่จะไม่เป็นอะไรนะสองสัปดาห์ผ่านไป วันนี้เราทำอาหารโปรดของคุณแม่ดีกว่าเพื่ออาการของคุณแม่จะดีขึ้นคุณพบว่าหน้าบ้านของคุณนั้นมืดสนิทเอ๊ะทำไมหน้าบ้านถึงมืดแบบนี้ล่ะวันนี้คุณแม่ก็วันนี้คุณแม่ก็เป็นวันหยุดคุณแม่ไม่ใช่เหรอเอ๊ะอะไรคือเอ๊ะทุกคนงงเหวนกันไหมอะวันนี้คุณแม่ก็เป็นวันหยุดคุณแม่ไม่ใช่เหรอคืออะไรอะ ประมาณว่าน่าจะประมาณว่าวันนี้เป็นวันหยุดของคุณแม่ไม่ใช่เหรออะไรประมาณนั้นปะอ่าช่างันเถอะเข้าบ้านไปเช็คก่อนดีกว่าคุณแม่อาจจะนอนอยู่ก็ได้ไม่รู้ว่าเสียงพ้า,าก่อนเดินหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้มีสายโทรเข้ามาแล้วก็แบบมันก็ตัดไปเลยเราก็ต้องมานั่งอัดอะไรตรงนี้ใหม่กลับมาแล้วค่ะไม่มีเสียงตอบกลับมาเลย คุณแม่อยู่ไหมคะอะไรอะ่ะอะไรอะ่ะไ,ไม่นะคุณแม่ฟื้นขึ้นมาสิคะคุณแม่อย่าแกล้งหนูแบบนี้สิทำไมละคะทำไมทุกคนถึงทิ้งหนูเอาไว้แบบนี้ <c oughs> ทำไมมันซึกเหมือนเสียงไม่เหมือนเดิมเลยวะคุณเจอเศษกระดาษที่มีข้อความอะไรบางอย่างจากคุณแม่งั้นเหรอแม่แม่ขอโทษนะลูกแม่คิดถึงพ่อเหลือเกินสู้ต่อไปนะลูกแม่รักลูกนะจาก คุณแม่ไม่จริงใช่ไหมหนูไม่อยากอยู่คนเดียวเลย <c ười> คุณพ่อคะคุณแม่คะหลังจากนั้นวิคืออะไรอะ่ะ อะไรอะเราจะกินยาเหรอหลังจากนี้ก็คงไม่ต้องรับรู้อะไรอีกแล้วหนูกำลังจะไปหานะคะคุณพ่อคุณแม่ใครอะเพื่อนเหรอเพื่อนเราแน่เลยเออเสียงเพื่อนเออ,เอ,อนี่แอสอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะคุณได้ยินเสียงหญิงปริศนาจากเงามืด ฮ้ยกันน่ะเธอจะมองเห็นได้ยังไงถ้าห้องมืดขนาดนี้หญิงปริศนาเดินไปที่สวิตไฟเพื่อเปิดแสงไฟแสงสว่างในห้องช่วยทำให้คุณมองเห็นได้ชัดยิ่งขึ้นโอ้โเจี๊ยชาไม่ใช่คุณมองหญิงสาวผู้ฮะคุณมองหญิงสาวผู้คนด้วยความมืนงงสตันแบบนึงกำลังประมวลผลอยู่ว่าเขากำลังจะซื้ออะไรประมาณว่า คุณมองหญิงสาวคนหนึ่งอะด้วยความมนงงอะไรอย่างนี้เหรอที่อยู่ในห้องคุณเป็นใครเหรอคะอนาะงชื่อธามาโมสวัสดีแม่นหนูฉันมีชื่อว่าธามาโมฉันเป็นเพื่อนของพ่อเธอสมัยพวกเรายังเด็กนะ่ะฉันเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอนะแต่เธออย่าได้ละทิ้งชีวิตตัวเองง่ายๆแบบนี้เลย ฉันต้องทำยังไงดีคะแพรานี่สินของคุณพ่อมันมากกว่าที่ฉันจะรับไหวเลยนะคะเหมือนเสียงภาคตัวละครเอกเราแงไม่เหมือนกันสักครั้งอ่ะมันไม่เหมือนกันนะไม่เป็นไรหรอกนะทุกคนก็ครั้งแรกทุกคนก็แบบอย่าตำหนิกันเลยนะขออภัยด้วยนะคะถ้าเสียงภาคมันจะไม่ตรงกันบ้างนะพอดีแบบเราก็พยายามแบบกลับมาฝึกภาคเหมือนเดิมเนาะมันก็เลยแบบแปลเปลี่ยนได้ตลอดเวลา นั่นคือเหตุผลที่ฉันมาถึงที่นี่ฉันมาตามสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อของเธอสัญญาสัญญาอะไรหรอคะเรื่องมันค่อนข้างจะยาวนะ่ะไว้ฉันจะเล่าวันอื่นที่เหมาะสมกว่านี้นะทามามโมยื่นนามบัตรให้แก่คุณถ้าเธออยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ล่ะก็นะฉันจะรอยอยู่ที่นี่เข้าใจแล้วคะ่ะขอบคุณมากนะคะคุณทามามโม เรื่องเล็กน้อยจ้าแม่หนูเอาล่ะถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะเราเองก็ไปจัดการเรื่องต่างๆภายในบ้านดีกว่าอ่าแล้วก็จบไปแล้วนะคะกับตอนที่หนึ่งตอนที่หนึ่งไหมคิดว่าน่าจะใช่นะโอเคเดี๋ยวตอนต่อไปจะเป็นยังไงไว้เราค่อยมาติดตามชมในอาทิตย์หน้านะครับ เอแต่ถ้าตู้ก่อนนะถ้าเกิดว่าแอดใจดีเนี่ยแอดจ็จะลงให้ช่วงเร็วๆนี้นะแต่ก็ขออุ้บไปก่อนนะว่าวันไหนแต่อืมก็ต้องดูความเหมาะสมเรื่องเวลาได้แหละเพราะว่าจะใกล้สอบแล้วเนะก็ขอให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือกันเยอะๆเนาะจะได้สอบได้เนะาะสำหรับวันนี้ก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ก็เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะ